เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ผม Kamusari online เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นนิกะสายดึงธงกันนะครับผม โดยหลักๆจะเป็นเน้นดึงธงกับกันธงหน้าบ้านเขานะครับ ธงไหนว่างก็จะโดดไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็ตัวที่น่ากลัวก็คือกราฟครับ แล้วก็ไอตัวปุกกันถือปุกกันสายเพียงเสียเงิน ตัวป่วนของแท้ครับและโลอมตะของมัน ไปเริ่มมา เน็ตกระตุกนิดนึงครับ ไปเลย ฟืบดูมินิแมปนะครับ เป็นไงดึงธงแบบเน็ตออนไลน์ ไปครับ หนวดขาวอ้าวต่อยไปไหนเนี่ยต่อยสดต่อยสดต่อยสด รอดไม่พ้นนะเมื่อกี้ ฮิตที่สามของลูฟี่ร่างเล็กจะเป็นฮิตพิเศษนะข้าม hitbox ได้ นี่ก็จะไปช่วยต่อยกราฟเหรอกราฟโอ้โหมัดเดียวครึ่งหลอด เหลือจะเชื่อ ต่อยต่อยต่อยแตกไป บางคนไม่รู้นะว่าลูฟี่ตีข้ามระดับได้ เอาไม่ถึง สองสามโดนไปทีหนึ่งเก้าผ่านนะ ระหว่างนี้ก็ดูพยายามดู minimap ให้ดีนะโอ้โหตกมางี้เหมือนเสิร์ฟอาหาร perfect guard ตบหนึ่งตบสองต่อย เขาดอกให้ พลังโจมตีเราเยอะนะ เกลหนึ่งครับ เติมเกตธงสักนิดสักหน่อยดีกว่าฝ่ายเราไม่มีไซโล่เลย มาพลังเล็ก โดแบบ โอ้โหมาถึงโดนน็อกแบ็กเลย กราฟอีกแล้ว perfect เรา perfect ได้ต่อยต่อย ต่อยโอ้โหล้มเอาดิมาดิ ลางยากล้มอีกแล้วธงนี้น่าจะได้แล้ว ขวาตรงแตกไปหนึ่ง กราฟล่อเราไปครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้ perfect guard กลัวเขา Galaxy Impact มาก ดอกเดียวเท่านั้นนะ Galaxy Impact โรเจอร์ชาร์จรอ โอ้ ป้าง ตาย ร่างเล็กเอาสตาร์กันนะ โดดที่เดิมนี่ครับ เห็นไหมครับตีไม่เข้าติดโล่มาตา เป็นไงครับสำหรับเกมแรก
この国のために戦わずして。
เอ็ม วี พี เป็นของเรานะครับผม ไป มาพบเกมที่สองนะครับผม นิกาสองตัวงูหนึ่งโรเจอร์หนึ่งนะครับฝั่งเรา ฝั่งเขาโอ้โหคูซันสองเลยแถมชอปเปอร์ตัวน้ำขายตัวหนึ่ง ฟี่นี้ จริงๆก็เอสเน็กก็รับมือไหวนะครับ แต่ skill ถ้าใช้เหรียญย่นหนึ่งดีๆก็ น่ากลัวนะครับ knockback ได้ ย้ายธงได้ ก็เอาเรื่องอยู่ ถ้าคนเล่นเป็นๆนี่แทบการันตีชนะเลยสำหรับลูฟี่ตัวนี้ ร่างยักษ์ร่างเล็ก โอ้โหโรเจอร์ปาดสองเลยอย่างโหด ไปครับดึง โอ้โหเน็ตอีกแล้ว พระเจ้า มาครับต่อ อุตะรอโลเป็นหนึ่งดอกรอดไม่พ้นต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสาม ว้างแตกหนึ่งท็อปเปอร์ แปลธงครับ หมานี่สามเลย ผมจะไปเอาธงขังแม่งแล้วแหละ skill หนึ่งไหมครับมีทั้งโพไม้อุซบแล้วก็ ของคุซัน แล้วก็เล่นสักนิดนึง ผมจะไปเอาตรงโน้น ต่อยไปหนึ่งดอก เล็ก ไปแถวธง เกมนี้ชนะที่ธงครับ ลากัน แตกไปสองหมัดเดียว หนึ่งสอง แตกหนึ่ง ห้าศูนย์ครับสำหรับเกมนี้ งามๆครับผม
たく、とんでもねえ攻撃。
มาครับเกมที่สามครับผม สำหรับเกมนี้ก็เจอคิสรุ ก็น่าจะไปบอกคิสรุให้เพื่อนนะ มี Honesty Impact ด้วย ก็ยากอยู่ตานี้ผมว่า ถ้าทีมเขาช้ำๆหน่อย แต่ทีมคอมทีมเราก็โอเคนะ โอเคเลย น่าจะเล่นง่ายอยู่ โอ้โหเน็ตปิงอีกละ ไปครับ skill หนึ่งมาแล้วไป ว่างเลยทีนี้ เน้นธงครับพยายามดู minimap ดีๆแล้วก็เลือก skill หนึ่งว่าเราจะไปหย่อนตรงจุดไหน คิสรุเขาจะขึ้นมานะเห็นนะเจอเราลงไปเลย เด้งครับชิวๆว่าเกมนี้ เขาไปก็ไปดึงบ้านเรา แล้วก็ดึงคืน ไปช่วยล้างนิดนึง ซาการอีกหนึ่งมาด โคดอสไม่ทัน ไปครับเราไม่สู้นะครับโอ้โห ปากบอกไม่สู้หนีดีกว่าหมัดเดียวอีกแล้ว จบกันเนาะ Galaxy Impact ไปเด ระหว่างนี้ก็ Foxy ผมไม่ได้อ่าน skill มันนะว่ามัน skill ประมาณไหน ไปครับโหเน็ต ping ละ เลย ลังยักษ์ ลังเล็กเอา เอ ที เค ครับ ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง ธงนู้นว่างนะโอ้โห มัวแต่ดู map ไม่ดูของเนสตี้เลย ขออนุญาตหยิบแชงมาครับ บับ ขี่มัดทายอย่างนั้นเหรอหนีไปก็ไล่ไปโยเอาหนีไปไหนแล้ววะ Kamusari มั่วๆโดนอีก ไปครับ แชง ตบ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  เนี่ยตัวมันน่ารำคาญนะฟ็อกซี่ผมอะ ตีแล้วเลือดเด้ง ตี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 โอ้โห ไปครับแค่คิดทะลุ อย่าไปหยองนะคิดทะลุ skill หนึ่งเน็ตอีกแล้วเนี่ยเรียบร้อยหยองละ เกิดใหม่เป็นนิกะครับผม ไปครับ ดู minimap ดีๆครับ ตาการ เอาโขดล่วงไปนู่น มาครับเจอเจอเปล่าหนึ่งสองตบตาย โดดแบบ ทุกบ้านว่างนะสังเกตดีๆ เราก็ชิลแล้วไม่มีใครกันเราทันอยู่แล้ว อ้าว ชิบหายฟ็อกซี่มาไม่ทันอยู่ดี เรียบร้อยภารกิจเราดอยแค่ธงพอละ มาพบกับเกมสุดท้ายกันนะครับผม คอมเขาก็ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวเลย เพราะเราคอมเราน่ากลัวเยอะครับเพราะมีคิสรุกับนิกะ คิสรุตัวเดียวก็น่าจะเอาหมดรุ่นได้เดี๋ยวเว้นอามารากิตัวเดียว ที่เอาน่าจะเอาไม่ลง ไปลุยครับ ไปส่งแรกเพื่อนไปครับ เราเล่นเราดู minimap โดดดีๆครับ แต่ด่านนี้มันก็เล่นง่ายด้วยเพราะมันเป็นเพื่อนต่างระดับ สำหรับเรานะครับ ไปครับ ซึ่งยาวๆ โอ้ ตกผาแล้วกัน ขวาตรงไม่โดนใครเลย ไปครับเตรียมโดด ตาการหมัดเดียวอยู่ ต่อยต่อย ได้ธงครับ จะข้ามระดับซะหน่อย ไปธงไกลครับ เฟกซอยเฟกซอส ขวาตรงแตกไปหนึ่ง เฟกการ์ดไม่ได้ ดึงเลยครับเรียบร้อยโดนดึงถึงไปหนึ่ง ไม่มีด็อกแบ็กก็สู้เราไม่ได้ ต่อยไปไหนก็ไม่รู้เล่นหน้าบ้านเขาเลยครับ คงก็ต้องหวังให้นิกาอีกตัวไปเอาให้ครับ ไม่ไปใช่ไหมเดี๋ยวฉันไปเองนิกาขึ้นมาเลย ช็อตนี้ไม่น่าโดนครับ แต่ดีนะที่นิกาฝั่งเราโดนไปกันให้แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับเกมนี้ เรียนรู้ใจกันมาก ขวาตรง เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ